นอน <laughs> สวัสดีพี่ป๊อป กลับมาจากเกาหลีหรือยังอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคนอยู่ time zone ยุโรป ทุกท่าน เราจะไลฟ์กันยาวๆจนถึงตี 5สวัสดีครับ เฮ้ย จาว่า สวัสดีน้องชาย อ้าว ไอโอม จาว่าลงไลน์แล้วเหรอ เมื่อกี้พี่เข้าไปดูอยู่ จอยเปล่า สวัสดีครับ เลยเหรอ ทีสิทธิ์จบยังอะ เอ๊ะ ลมแรงไหม อ๋อ เป่าผมอยู่ครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ อยากจะบอกว่าไปฟิตเนสมานะจ๊ะ บอกเลย ฝนตกแน่นอน แรงมาก เรียกน้องจาว่ากับไอโอม ความน่ารักมันไม่เท่ากันนะโอม จาว่าน่ารักไง โห คนดู 7,000 เลยเหรอ ทำไมยังไม่นอน หรือว่านอนดึกกันเป็นประจำอยู่แล้ว หืม สวัสดีครับ เขินเลย ไม่กูแกล้งชมมึงไปงั้นแหละจาว่า <laughs> ไอ้จาว่ากับโอมเนี่ยนะ มันกากันพอกันนะ อย่าให้ต้องเล่า ต้องเรียกแม่น้ำมาไลฟ์ด้วย ถ้าจะบอกความกากันของไอเด็กสองคนนี้นะ อยากให้ทุกคนเห็นมากๆเลย อ้าว เห็นฟอร์สไลฟ์เลยอยากไลฟ์บ้างเข้าไปไม่ทัน ใครก็ได้ไปตามฟอร์สมาให้ทีดี มาไลฟ์ต่อบทกันเลย เฮ้ย ไม่มี อะไรวะ บุ๊กกินอะไรถึงน่ารักขนาดนี้กินมะเขือเทศครับ มะเขือเทศเป็นสิ่งที่บุ๊กชอบที่สุด <laughs> ในฟอร์สไลฟ์อวดแมวเหรอฟอร์สมาไลฟ์อวดแมวเหรอ ไม่ไลฟ์กับน้องโอมน้องจาว่าบ้างอ่ะน้อยใจละ คืออะไรอ่ะพี่เข้าไปไม่ทันอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะ ถ้าชวนฟอสมาไลฟ์สดแมวอีกรอบ อะไรถ้าชวนฟอสมาไลฟ์ก็จะเป็นไลฟ์สดแมวอีกรอบนะคะ อ๋อหมายถึงฟอสเป็นแมวใช่ปะ มันชวนคนเข้ายังไงอ่ะ โอ๊ย ทำไม่เป็นเว้ย ไหนวะ อ๋อ ไปดีกว่า เหงาเหงาก็เลยมาไลฟ์เล่น คุยในบ้านก็คุยไม่ได้แล้วบ้านปิดแล้วอะ เอ้ยแอดมิน บ้านปิดไวจัง ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันครับ บ๊ายบาย